เอาละครับมาถึงช่วงนี้แล้ว
เอาละ ครับผม Cover Live นั่นเองนะฮะแล้วตอนนี้นะครับหนุ่มเสียงดีรอเราอยู่แล้ว
ครับ เสียงดีมากจริงคนนี้นะครับเป็นความภูมิใจของพวกเราจริงๆครับไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับอ๋อง
ครับ
เขมรัชต์ครับ
ไม่รู้มันเกิดอะไร ไม่รู้ว่าเพราะอะไร กับใจของฉัน เอง เหตุใดต้องเห็นภาพเธอ เหตุใดทำไมต้องคิดถึงเธอ เฝ้าเพ้อถึงเธอไม่เข้าใจตัวเอง ก็รู้ว่าเธอกับฉันความสัมพันธ์ของสองเรา ไม่อาจ เกินไปกว่านั้น จริงๆ เก็บเก็บเก็บเอาไว้เลยความรู้สึกนี้ที่มีอยู่ มันคงไม่ดีถ้าเอ่ยมันไปเพราะกลัวกลัวแววตาที่ฉันเคยเข้าใจ นั้นจะเปลี่ยนไป เก็บมันไว้ในใจ ก็พอ ก็ทรมานเหมือนกัน ต้องพูดคุยกับเธอเหมือนเดิม ทั้งที่ในหัวใจมันร่ำร้อง ก็รู้ว่าเธอกับฉันความสัมพันธ์ของสองเรา ไม่อาจ เกินไปกว่านั้น จริงๆ เก็บเก็บเก็บเอาไว้เลยความรู้สึกนี้ที่มีอยู่ มันคงไม่ดีถ้าเอ่ยมันไปเพราะกลัวกลัวแววตาที่ฉันเคยเข้าใจ นั้นจะเปลี่ยนไป เก็บมันไว้ในใจ ก็พอ ฉันไม่ได้เป็นอะไร ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเฝ้าบอกตัวเอง อย่างนี้ เก็บเก็บเก็บเอาไว้เลยความรู้สึกนี้ที่มีอยู่มันคงไม่ดีถ้าเอ่ยมันไปเพราะกลัวกลัวแววตาที่ฉันเคยเข้าใจ นั้นจะเปลี่ยนไป เก็บมันไว้ในใจ ก็พอ ก็พอ
เย้
สวัสดีครับพี่อ๋องครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคุย
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีคร
คุณอ๋องเขมรัตน์
สวัสดี
ับ
นะฮะโอ้โห
ครับมาฮะคนคุ้นเคยเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วนะครับ
จะ บอก
Cover Live Live at G ของเรานะ
ครับ
เดี๋ยวกับผมนั่งได้ยังครับ
ครับ นั่งเลยครับเชิญผมเออ
เชิญครับเชิญนั่งครับ ส่วนปอก็นั่งอันนั้นไป
อ๋อโอเค
นะฮะ
โอเคครับ
ปอก็เหมาะกับเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
<laughs> เรื่องอะไรแบบไหนฮะ
หมาย หมายความว่ายังไงเออเรื่องลังๆ
เรื่องลังๆ เออ อย่างเงี้ย ครับ
เออ
นะเมื่อที่ผ่านไปสักครู่นี้ก็คือเพลงเก็บนี่ร้องเหมือนประหนึ่งเราฟังซีดีเลยนะ
เฮ้ยบ้าใครๆก็พูด
อืม
อ๋อจริงเหรอไม่ใช่ผมคน
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
เดียวใช่ปะ
เราต้องถ่อมตัวปะ นิดนึงใช่ไหมเฮ้ย
หลุดไปแล้วแหละเมื่อกี้
ขอบคุณมากครับคุณคุยครับก็
ขอบคุณครับ
อืม
ก็ค่อนข้างตั้งใจด้วยครับ
ครับอืม
นะ นี่เพลงนี้ฮะ
<laughs>
ไปไม่ถูกคุยแบบอึ้งคุยแบบเอ้ยรับมือไงดี
ครับ
อ่ะสมมุติว่าถ้าเกิดอ๋องเจอเจอคนแบบอ๋องเนี่ยอ๋องจะรับมือยังไงครับ
ครับ ไม่เห็นเพราะเลย
เอาละ
โอ้จริงเหรอพูดงี้เลยเหรอ
เอ้ย
รอเล่นรอเล่น หน้าที่พิธีกรก็ต้องอวยศิลปินมา
เออใช่
ไม่แต่ว่าเพลงเพราะจริงๆร้องดีจริงๆผม
เออ ใช่ไหม
เออ
ชื่นชมอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกก่อนเข้ารายการว่าเสียงเสียงท่อนสูงของอ๋องเนี่ยมีเอกลักษณ์นะ
ครับ พลาพลานิดนึงใช่ไหมสักๆหน่อยอย่างงี้
ใช่ใช่ ก็เป็นเอกลักษณ์ไปนะครับ
อืม อ่ะปล่อยมาสักพักแล้วกระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับพี่อ๋องครับเก็บ
ถูก ค่อนข้างค่อนข้างดีครับ
ครับผม
ก็ไม่ได้เก็บไว้ฟังคนเดียวเหมือนชื่อเพลงนะครับ ก็หลายๆคนก็ชอบกันอยู่นะครับ
<laughs>
ก็ยอดวิวในเอ่อ YouTube เนี่
ครับ
ครับ
ยก็ดีกว่าที่คิดมากนะฮะปล่อยมา
อืม
อ่า
แบบ เอ็ม วี เนี่ยปล่อยมา week หนึ่งก็แตะแบบหลักแสนไปอะไรเงี้ยเราก็ happy อะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้กะล้านอยู่แล้วนะ
โอ้ อืม เออ
เออก็เท่านี้เราก็ happy อยู่แล้วอืม
นะแต่ว่าเอ็ม
ไม่ได้กะละ
วีก็มีเรื่องราวที่แบบว่า
ครับ
เดี๋ยวก่อนไอปอจะเล่นมุกอะไรไม่รู้
สวยงามนะ อ้าวโอเคครับ
ไม่ไม่ไม่ผ่านไปผ่านไปผ่านไปอ่ะ
อะไรนะครับ เอาเหรอ
อ่ะคุยคุยว่าไงครับคุยอ่ะพี่อ๋องเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้ได้ไง FRONTAGE LUGGAGE ซึ่ง อืม
เราเคยเล่าให้คุยฟังไปแล้ววันนั้นคุยกับโต้อยู่ก็คือเราเนี่ยเป็นพิธีกรเขาจ้างไปเป็นพิธีกรเปิดอัลบั้มเนี้ย
ครับ เออเป็นแถ
ครับ
ตอนที่เขาเป็นแถลงข่าวเปิดงานเราก็แบบ
ลงข่าวเปิดงาน ครับ
ไปทะลึ่งขอพี่เจ้าของค่ายเขาบอกว่าพี่พี่ขอร้องเพลงนึงดิมีเพลงเหลือไหมเ
เออ
ฮะ
พลงอะไรก็ได้ลองก็ได้ไม่ต้องโปรโมทก็ได้
เออ
ครับ
เออพี่เขาก็แบบ เออมาดิมาลองร้องดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไปทำ
ฮะฮะ
demo เพลงเนี้ยปรากฏทำออกมาปุ๊บเนี่ยพี่เขาฟังแล้วพี่เขาค่อนข้างชอบเขาก็เลยให้เรามาดูแลซิงเกิลนี้ไปเลยอะไรเงี้ยแล้วตอนแรกไม่คิดว่าจะได้โปรโมทด้วยซ้ำ
ครับ อืม เออ
ครับ
อืมแต่พออัด
อืม
master อะไรออกมาเสร็จปั๊บเนี่ย คุณพี่ตีพี่
ครับ
ครับ
ตีก็เฮ้ยงั้นเอาก็โปรโมทเป็นอัลบั้มไปเลยอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ติ
สวัสดีพี่ตีนะครับ
เดี๋ยวพี่ติให้ความไว้วางใจขนาดนี้แสดงว่าเพลงนี้ดีจริงๆนะถึง
นะครับ
ใช
ได้เป็นเพ่ลงที่ปิดอัลบั้มเพราะปกติแล้วก่อนที่ออกอัลบั้มควรจะเป็นซิงเกิลที่แบบว่าเรียกกระแสได้
ครับ
อืม
แล้วเลือกเพลงนี้มาแสดงว่าเพลงนี้ใช่จริง
ก็ดี ดีใจครับก็ยังดีใจที่พี่ตียังจำได้ในฐานะนักร้องวงมะลิ
<laughs> เออ
เราดีใจมากจริงๆก็พี่ตีให้โอกาสเราก็
แต่
happy อยากก้มลงกราบตรงนี้เลยครับ
โอ้โหอ่ะถามถึงเพลงนี้หน่อยดีกว่า
ๆครับ
ครับ
ในฐานะที่เอ่อผมเนี่ยคุยกับพี่อ๋องบ่อยมากเรื่องเพลงนี้
จ้ะ
เพลงนี้จริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่ใช่เป็นเวอร์ชั่นนี้แต่ทีแรกเออ
มันไม่ใช่เป็นเวอร์ชันแบบนี้ถูกต้องคือด้วยความที่คนแต่งเนี่ยคือคุณโอปวี
ครับ
อ่าครับ
คุณโอปวีเขาจะอินดี้มากเลยเนาะ
อ่าฮะ
อืม
เออ อินดี้มาก demo เขาที่เขาทำมาก็อินดี้มาก
อืม
ครับ
แต่พอเราร้องปั๊บอะมันไม่ได้อะ
เออ
ซึ่งปอเคยฟังทุกเวอร์ชันเลย
ใช่ใช่
อ๋อมี
เวอร์
ใช่ใช่
มีหลายเวอร์ชันเลย
มีหลายเวอร์ชันเลย
มีหลายแบบมากพอ demo ส่งมาเนี่ยปอจะเป็นน้องที่รักมากแล้วจะคุยกันเรื่องดนตรีตลอด
ครับ ฮะ ครับ
เราก็จะปอปอฟังหน่อยดีปอก็แบบมันยังไม่สุดว่ะพี่อ่ะก็ไปแก้มามีอาร์
อ่า ฮะ
แอนด์ บี บ้างร้องแบบ
คือหลายเวอร์ชันน่ะ
แฮปเออหลายเวอร์ชันมากอ่ะปรากฏ
แต่ไม่ happy เลยสักเวอร์ชันใช่ป่ะ
เราไม่ชอบตัว
ครับ
เออเออเออ
เราเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าฮะ
จนในที่สุด
จนในที่สุดเราก็เลยขอพี่โปรดิวเซอร์บอกว่า
ครับ
ขออนุญาตร้องเป็นตัวเองเลยหนึ่งรอบ
อืม
โดยที่ไม่มีดนตรี
โดไม่ก็คือขอมีดนตรีนี่แหละแต่ขอร้องแบบไม่เอาที่พี่ดีไซน์มาให้เลยอ่ะ
ครับ อ่า
ก็เลยร้องแบบนี้ออกมาปรากฏพอร้องออกมาปุ๊บทางทุกคนก็ say yes เห็นตรงกันว่า
ครับ
ดีที่สุดแล้วก็เป็นตัวอ๋องที่สุดอืม
อื ม
เออแต่มันฟังแล้วเป็นตัวอ๋องจริงๆนะ
ใช่ครับก็คือคือเราอะรู้สึกว่าเมโลดี้มันเข้าปากเราค่อนข้างมาก
ครับ
แล้วก็เนื้อเพลงเองเนี่ยเราค่อนข้างอินมากอะไรเงี้ยถ่ายทอดมาเราก็เลยอ่ะเราก็ซัดเต็มที่อะไรเงี้ยอืม
อืม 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 แล้วเนื้อเพลงนี้ได้มีการคุยกับคนเขียนไหมครับว่า
ไม่มีเลยครับจริงๆแล้วเพลงเขามาอยู่แล้วแต่พอเราอ่านเนื้อเสร็จเนี่ยเราก็ยิ้มเลยนะเรารู้สึกว่าทุกคนอ่ะจะต้องมี
เออ เออ
moment เนี้ย อยู่ในชีวิตสักเรื่องหนึ่ง
อืม
อ่าฮะ
คือการแอบชอบคนอื่นแล้วไม่กล้าบอกปอมีไหมไอปอมีประจำเลยคุณคุยมีไหมครับใช่ไหม
<laughs> มีบ้างครับมีบ้างใช่ครับ
เออดังนั้นเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดนึกเนี่ยยังไงมันต้องนึกออกสักเรื่องหนึ่ง
เดี๋ยวนะเหมือนอ๋องนี่จะเก็บงำความลับของปออะไรไว้หลายอย่างป่ะฮะ
เยอะมากคุย
จริงอะฮะ
หลายเรื่อง มีทั้งเรื่องที่มันรู้ว่าโอเคยินดีให้รู้รวมถึงเรื่องที่มันไม่อยากให้อ่องรู้อ่องก็รู้
<laughs> ครับ เอา
อืม
รู้ได้ด้วยตัวเอง
รู้ มีอะไรบอกพี่ได้อืมนั่นแหละเนี่ยปอก็เป็นคนที่เหมาะกับเพลงนี้คือชอบเก็บอะไรไว้ในใจเออ
ครับ ตอนนี้ปอจะร้องไห้แล้ว
เหมือนโดนแอบด่าไงไม่รู้
อะไรนะ
<laughs> เหมือนโดนแบบ
ปอจะร้องไห้แล้ว
ไม่ด่าไม่ด่าไม่แล้วเราเชื่อว่าคือคนฟังเพลงอ่ะ
ครับ
เท่าที่เราได้อ่าน
อืม
feedback มานะก็จะบอกว่าเออมันมีเรื่องนึงในชีวิตแหละอย่างน้อยเรื่องนึงที่มันเป็นความรู้สึกเนี้ย
ครับ
อืม
ที่มันไม่สามารถบอกใครได้อะไรเงี้ยครับ
จริงจริง
ครับ
อืม
ก็ต้องเก็บไว้ในใจนะปอนะ
ใช่
นะเก็บไว้ในใจนะ
มาไปคำถามต่อไปแล้วกันฮะเออ
เออ
เอาละครับเพลงนี้ปล่อยมานี่ก็อย่างที่บอกว่ากระแสก็ดีจริงผมเชื่อว่ามันจะทำให้เกิดซิงเกิลต่อไปของอ๋องแน่นอน
ภาวนาว่าเป็นอย่างนั้นครับคือเท่าที่คุยตอนแรกอ่ะเรากลับมาร้องแบบร้องเล่นๆ
ฮะ
อืม
เพราะเราเป็นคนรักการร้องเพลงอยู่แล้วแล้วเราก็เอะอะก็ขอทุกคนตลอดฟองเบียร์พี่ฟองเบียร์ก็เคยขอ
อืม ครับ
ครับ
พี่ไม่เขาเขาไม่ให้โอกาสสักที
ไม่หรอกเขาเขาอาจจะให้โอกาสแต่ว่ายังไม่เหมาะเจาะกับเวลาที่ตาม timing ของเขา
อ่ารอแป๊บหนึ่งอะไรอย่างนี้
อีกคนหนึ่งที่เราขอบ่อยมากเลยนะ
อะไรเงี้ย
ครับ
คือพี่หนึ่งณรงค์วิทย์รู้ป่ะแต่
อืม
อืม
พี่หนึ่งอ่ะ
ครับ
ไม่ให้เราร้องจริงๆเว้ย
พี่หนึ่งเขายุ่งมากครับช่วงนี้เขาทำเพลงประกอบละครหลายเพลงมากครับเขาก็เลยแบบว่าเออบางทีแบบยังยังไม่ค่อยสะดวกเรื่องเวลา
ใช่ป่ะ เราก็เลยแบบเก็บความต้องการนั้นไว้ในใจคนเดียว
ครับ
เออ
พอมาถึงซิงเกิลเนี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยขอร้องแล้วกันพี่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องทำเป็นเป็นโปรเจกต์ใหญ่โตอะไรอะไรเงี้ย
ฮะ
อืมอืม
แต่พอทำออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อนข้างทำงานแล้วก็โอเคกับพี่ๆที่ค่าย Frontage ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราก็เลยแยบพี่เข้าไปว่าพี่พี่
ครับ อัลบั้มเต็มเลยแล้วกันนะ
อัลบั้มไหมล่ะ ซึ่ง
<laughs> นี่นะคนที่ไม่ได้คาดหวังเลย
มันประหลาดตรงที่พี่เขาก็บอกว่าเอาดิ
อ่า
พี่ก็อยากทำอัลบั้มออกเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออเออ
ปีหน้าครับก็อาจจะมีผลงานเพลงในฐานะศิลปินเดี่ยวเนี่ยให้ติดตามกัน
ว้าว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 
อืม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 
อืม
จะได้กลับมาฟังอ๋องร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง
ก็กะจะเอาอ่าจะต้องมีสักครั้งสิไป cover เออ
ครับ ไป cover ด้วย ขอบคุณมากเลยครับ
เรียกว่าเป็นการช่วยกัน
ขอบคุณล่วงหน้าเลยฮะ
เออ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 นะฮะ
ครับ
เอาละครับวันนี้มาถึงก็เป็นช่วงของ Cover Live เนาะ
ครับ
นอกเหนือจากเพลงของอ๋องที่ได้โชว์กันไปเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวจะต้องมีอีกเพลงหนึ่ง วันนี้เลือกเพลงอะไรมาฮะ
ครับ เลือกเพลงนาฬิกาตายครับ
อ่าโอ
อืม
เราอะชอบเพลงนี้มาก
เค ครับ
ครับ
แล้วเราก็เห็นว่ามีหลายเวอร์ชันมาก
อืม
เราเคยฝึกร้องเล่นๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออถ้ามันถูกถ่ายทอดผ่านเราอะไรเงี้ยมันคงเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะอะไรเงี้ยเออเราก็เลยอยากร้องเพลงนี้ครับ
ฮะ เออเออเออ
แล้ววันนี้พิเศษสุดๆก็คือว่า
โอเค
มีน้องชายสุดที่รัก
ปอเนี่ย
จะเล่นให้ล่ม
จะเล่นให้ด้วย
ใช่ไม่เราประเด็นคือรู้ป่ะตลกมากอ่ะ
ด้วย
ครับ
เราถามปอว่าปอปอทำไหมวันเนี้ยทำเปล่า
ทำทำอะไรครับ
ทำพิธีกรหรือเปล่า
โอ้คุณคุยใจไม่ค่อยดีเหมือนกันเนาะ
อ๋อ
มีความคิดอะไรเยอะเหมือนกันเนาะ
ไม่ใช่ไม่ผมขยี้ให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆอ่าครับ
อ๋อ ทำพิธีกรวันนี้หรือเปล่าครับอ่านะฮะปอก็บอกทำพี่อ๋องก็เลยบอกว่าเนี่ยอยาก
ครับ
cover ให้ปอเล่นได้ไหมแต่ว่าข้อแม้คือลดคีย์ให้พี่ด้วยนะ
อ่า
อืม
แล้วการส่ง
ครับ
ปอก็เล่นดนตรีคีย์นั้นมาแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้ผมผมก็ใช้อันนั้นอะซ้อมแล้วจนวันนี้ผมมาเจอกัน
เฮ้ เป็นการซ้อมผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ใช่เลย
ว้าว
ไม่ใช่ทางโปรแกรมแชทด้วยนะ
ครับ
เอส เอ็ม เอส
เอส เอ็ม คือ เอ็มเอ็มเอสนั่นเอง
และเอ็มเอ็มเอส ถูกแล้วพอเอ็ม
โอ้โห
เอส มาก็ส่งเฮ้ยลดอีกได้เปล่าไม่ได้แล้วพี่ลดอีกผมเล่นยากแล้วอ่ะก็ได้ก็ได้ตามนั้น
ตอนนี้สี่
วันนี้ก็เลยจะมีน้องปอช่วยเล่นแล้วก็มี
ครับ
พี่ปออีกคนหนึ่ง
พี่ปออีกคนหนึ่ง
อ่าขอเชิญนักดนตรีของเราเลยนะฮะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณพี่ปอครับ
พี่ปอนี่เวลาเป็นเงินเป็นทองมากนะ
ก็จะเป็นดับเบิลปอ
ใช
ฮะช่วงที่เขา
ครั่บ
sound check เมื่อกี้ตอนหกโมงเสร็จปุ๊บขึ้นไปทำเพลงให้พี่เบิร์ด
อ่า ใช่ไหม
ลงมาเล่นให้พี่อ๋องต่อ
ว้าว
นี่คนทำดนตรีให้พี่เบิร์ดเป็นคนเล่นให้ผมเหรอครับ
คือ
โอ้โห
ใช่ครับผมนี่
อย่าอย่าอย่าเพิ่งร้องครับอ๋องครับเชื่อว่าเป็น
ธรรมดาที่ไหน
moment ที่สุดยอดมากนะฮะ
อ่ะ ก่อนร้องเพลงอีกเพลง
ฮะฮะฮะ
ครับ
หนึ่งให้ฝากเพลงนี้เพลงเก็บกับคุณผู้ชมหน่อยแล้วกัน
ได้เลยครับก็ไม่ได้ร้องเพลงนานมากแล้วนะครับก็กลับมาร้องอีกครั้งหนึ่งก็ ฝากด้วยนะครับเพลงนี้เก็บฮะจาก FRONTAGE LUGGAGE ซิงเกิลที่ห้าแล้วครับถ้าเกิดชอบก็ดาวน์โหลดกันได้นะครับดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์เก้าศูนย์เก้าแล้วก็โทรออกนะฮะหรือว่าที่ iTunes Store ก็ได้ เอ็ม วี ดูได้ที่นี่เลยครับใน gmmmusic ใน live at G ก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวปอกับคุณตุ๋ยก็เปิดให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ใน
ใช่ครับ
YouTube ด้วยนะฮะรวมถึงอัลบั้มนี้หลายคนอยากรู้ว่าวางแผงเมื่อไหร่นะครับก็วางแผงประมาณกลางเดือนนี้นะครับธันวาคมก็ติดตามการแพ็กเกจสวยมากเป็นอีกหนึ่งอัลบั้มที่น่ามีไว้ครอบครองแล้วก็สะสมมากฝากด้วยครับ
แม่มาคนเดียวครบจริงๆนะครับเอาละฮะ
ครับ
เออ
ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายช่วงนี้นะครับด้วย special show นะครับจากคุณอ๋อง เขมรัชต์ featuring ปอ
ครับ
and ปอในเพลงนาฬิกาตายครับเชิญชมเลยฮะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
สองเราไม่ต่าง ใบไม้มันยังผลัดใบ เปลี่ยนผันตามฤดูกาล แต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยนไป ยังคิดเธออย่างนั้นเข็มคงนาฬิกาไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหนก็เหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่เราจากกัน จนในวันนี้ก็มีเพียงเธอ ยังเก็บรักกันอยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อหลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน อยากรู้เธอเป็นอย่างไร จากครั้งที่เราแยกทาง อธิษฐานไปยังเลือนลอย ยังคิดถึงครั้งเข็มขอ นาฬิกา ไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหนก็เหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่เราจากกัน จนในวันนี้ก็มีเพียงเธอ ยังเก็บรักนั้นอยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อหลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้งก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ฉันยังคิดถึง เธอ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm Z ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช live gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี